ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงพ่อครีพ วัดสมถะ หรือวัดอุทยานนที อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ท่านเป็นพระภิกษุชาวจังหวัดชลบุรี รุ่นไล่ๆกับหลวงพ่อเจียมวัดกำแพง ท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย ในสมัยรัชกาลที่สี่ มีความสามารถในการเทศน์มหาชาติ และเป็นผู้พัฒนาการศึกษาของคณะสงฆ์ เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาศาสนจักรของจังหวัดชลบุรีจนเจริญไปมาก มีญาติโยมและผู้ที่เคารพนับถือมากมาย ท่านถึงแก่มรณภาพในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด อายุ หกสิบเอ็ด ปี การสร้างพระปิดตาคงเป็นต้นเหตุที่ท่านเป็นพระซึ่งมีความใกล้ชิดกับหลวงพ่อเจียมวัดกำแพง สมัยก่อนอาณาเขตวัดติดต่อกันเพียง ป่าไม้และบ้านเรือนชาวบ้านไม่กี่หลังเป็นเขตกั้น ท่านสร้างพระปิดตาเนื้อผงเช่นเดียวกับหลวงพ่อเจียม เนื้อพระดีมีความเก่าเป็นเนื้อผงแบบเนื้อกะลาสีน้ำตาล พิมพ์ทรงพระปิดตาของหลวงพ่อครีพจำแนกได้ดังนี้คือ หนึ่ง พิมพ์มหาอุดพิมพ์นิยมเศียรโตหลังอูมและหลังยัน สอง พิมพ์มหาอุดพิมพ์นิยมเศียรเล็กหลังอูมและหลังยัน เนื้อพระเป็นเนื้อละเอียดสีน้ำตาลอ่อนและน้ำตาลเข้ม แบบเนื้อกะลาเช่นเดียวกันกับพระปิดตาของจังหวัดชลบุรีทั่วไป พระปิดตาของหลวงพ่อครีพเป็นที่นิยมมาแต่โบราณ เป็นพระยอดนิยมของชาวจังหวัดชลบุรี เรียกกันว่า พระยอดขุนพลแห่งพระปิดตาของเมืองชลบุรี ถือกันว่าถ้าหากพระปิดตาของหลวงพ่อแก้ว หลวงปู่ภู่ และหลวงพ่อเจียมไม่ได้ ให้หาของหลวงพ่อครีพไว้บูชาจะไม่ผิดหวังเลยทีเดียว ประวัติของหลวงพ่อครีพเอาจริงๆแล้วก็เข้าทำนองเดียวกันกับหลวงพ่อแก้ว คือไม่มีหลักฐานชี้ชัดนัก รู้แต่เพียงว่าหลวงพ่อเป็นชาวชลบุรี รุ่นไล่ๆกับหลวงพ่อเจียมวัดกำแพง วัดกำแพงที่หลวงพ่อเจียมเป็นสมภาร สมัยก่อนรั้ววัดติดต่อกับวัดสมถะ มีเพียงป่าต้นไม้และบ้านเพียงไม่กี่หลังที่เป็นเขตกั้นกัน จึงเข้าใจว่าเมื่อหลวงพ่อเจียมสร้างพระปิดตา หลวงพ่อครีพท่านก็สร้างพระปิดตาเหมือนกัน แน่นอนเนื้อหาสูตรเดียวกัน เนื้อผงคลุกลัก ออกสีน้ำตาล หรือที่เรียกกันว่า เนื้อกะลา ในปัจจุบันนี้พระปิดตาของหลวงพ่อครีพก็หายากพอๆกับหลวงพ่ออื่นๆ ชื่อดังในจังหวัดชลบุรี เพราะมากด้วยประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นแคล้วคลาด มหาอุด คงกระพันชาตรี เมตตามหานิยม จึงทำให้สนนราคาในปัจจุบันนี้ค่อนข้างสูง และมีการทำพระเลียนแบบหรือว่าพระปลอมขึ้นมาก็จำนวนมากเช่นเดียวกัน ฉะนั้นจะเช่าหาควรศึกษาให้ดีก่อนนะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่